สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ploy boow chanel เย่วันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้นเรื่องคังคุไบไม่เคยยอมใคร จะเป็นยังไงแล้วไปดูกันเลยค่ะ จะสนุกแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลย นี่พี่พาฉันมาที่ไหนเนี่ยทำไมคนเยอะจัง นี่แหละบ้านพี่เอง สวยไหมล่ะ สวยค่ะ สวยมากเลย แต่ทำไมมีผู้หญิงกวักเรียกผู้ชายล่ะคะ อ๋อ เขาแค่แสดงเฉยๆน่ะ อ๋อค่ะ อ่ะ เดี๋ยวคุยกับอาพี่ก่อนนะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณอา สวัสดีจ้า หนูชื่ออะไรนะ คังคุไบค่ะ ชื่อเพราะจังเลย ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวอาต้องคุยเรื่องส่วนตัวกับลูกของหลานอาก่อนละ อ๋อค่ะ หนูเชิญออกไปรอข้างนอกนะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ เอยดูแปลกๆเลยแฮะ ยืนรอตรงนี้ก็ได้ นี่หลานพามาถูกตัวด้วยนะเนี่ย สวยก็สวย ฮะ งานนี้แหละ เราจะรวยแล้วลูกค้าเด็ดๆ น่าจะเข้ามาในร้านเราแล้วล่ะลูก ขอบคุณครับ ถ้างั้น ผมจะแกล้งไปเก็บเสื้อผ้า แล้ว ให้ใครก็ได้อะไปมองเขาอะแล้วให้เขาตามมาหาผมอะตามหาผมแล้วก็เข้าไปในนั้นแล้วพวกเราก็ล็อกเขาไว้ในนั้นเลย เออจริง ก็ดีเหมือนกัน เอาเลยเอาเลย ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะหนีไปทางอื่นก่อนนะครับ ไม่มองแล้วไม่มองแล้ว ก็รีบหนีไปเลยสิครับรออะไรล่ะฮู้คุยกันเสร็จยังเนี่ยสวัสดีครับน้องสาวเฮ้ยน่ากลัวจัง ปล่อยให้เราอยู่คนเดียวแบบนี้เออคุณอาคะ แล้ว อ๋อ อยู่ข้างในอะจ้ะกำลังเก็บเสื้อผ้าอยู่เลย เข้าไปก็ได้นะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณอา ตรงนี้เหรอ เอ๊ะ ก็ไม่เห็นมีนี่นา ตึม ฮะ อะไรอะปล่อยฉันไปนะปล่อย เปิดประตูเดี๋ยวนี้ เปิดประตูเดี๋ยวนี้ เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ เปิดประตูเดี๋ยวนี้ ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้ ปล่อย ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้ ปล่อยนะ ไป ปล่อยเดี๋ยวนี้ไป ตรงไหนมีทางออกบ้างเนี่ย จะไม่มีทางออกจริงๆเลยเหรอ ป้า ป้ามาเปิดประตูให้หนูแล้วเหรอคะ หนูกลัวมากเลยนะคะ แล้วหลานป้าล่ะคะ ฮะ แกเชื่อคนง่ายดีจริงนะ คืออะไรเหรอคะ แฟนแกอะเอาแกมาทิ้งที่ ขายบริการ เธอหน้าตาดีเหมือนกันนั้นเนี่ย คงจะได้หลายบาท อย่าคิดที่จะหนีไปไหนละกันน่ะ แต่หนูไม่อยากขายบริการ หนูไม่อยากขายตัว ปล่อยหนูออกไป เถอะนะคะ ไม่ หน้าตาดีขนาดนี้ ยิ้มเข้าใจไหม เวลาลูกค้ามาก็ยิ้ม ห้ามทำหน้าเหมือนตอนนี้เด็ดขาด ไหนลองยิ้มสิ อย่างนี้แหละ แต่ยิ้มอีกนิดนึง พรุ่งนี้แกเริ่มงานได้เข้าใจไหม ไปนั่งหน้าบ้านไป ทำไมชีวิตฉันถึงต้องเป็นแบบนี้ด้วย อ้าว น้อง ถูกจับมาขายบริการเหรอจ๊ะเนี่ย หน้าตาเพิ่งมาใหม่ใช่ไหมเนี่ย ไม่คุ้นเลย สวยด้วย ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องเสียใจ งานนี้มันก็ได้เงินเยอะดีแหละ แต่ว่า แต่หนูไม่อยากขายบริการค่ะพี่ หนูถูกบังคับอะไม่เป็นไร น้องต้องสู้ น้องต้องแรดเข้าใจ เหมือนพี่ไง เข้าใจค่ะ วันต่อมา นี่ คะมีอะไรคะ เรียก หนูมาทำไมเหรอคะ คังคุไบ วันนี้คือหน้าที่ของเธอ ทำให้ดีที่สุด เข้าใจไหม ยิ้ม ต้องยิ้ม บางทีรุ่นพี่คนที่เขามานานแล้วเขาอาจจะสอนแกก็ได้ ไป ค่ะ เฮ้ย ไม่น่าเกิดมาเลยเรา ไอคนนี้ก็มองอยู่ได้ เดี๋ยวตบปากแตกเลย ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ยืนตรงนี้ก็ได้ เฮ้ย นี่พี่มาแล้ว พี่ มันต้องทำยังไงเหรอคะ เงียบไปเลย ไม่ต้องพูด ทำท่าเข้าใจ ท่าอะไรก็ได้เหรอคะ อืม แต่ที่สำคัญน่ะ เธอต้องทำท่ากวักเท่านั้น กวักคืออหย่างท่านี้ แล้วก็บอกว่า เข้าใจนะ ค่ะ ไปก่อนดีกว่า จะไม่ต้องรบกวนลูกค้า เฮ้ยมาเดินเล่นแถวนี้สักหน่อยดีกว่า แม่แม่สาวๆพร้อมกันมากเลยละเนี่ย สวยทุกคนเลย ทางนี้ไหมจ๊ะ ทางนี้ค่ะ พวกเราอะแซ่บทุกคนเลยนะคะ กี่บาทเนี่ย ทำไมน่ารักจังวะ อ่ะ คนนี้แหละ ตามมา แสดงว่าสาวคนนี้มาใหม่ ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย มาใช้ประจำ สวัสดีครับเจ๊มาอีกแล้วเหรอจ๊ะ วันนี้จะควบเด็กใหม่ใช่ไหมเนี่ย อ๋อครับ น่ารักดี อาจ้ะเชิญ อิวเฮ้ย สบายใจจังเลย สบายสบาย เจ๊เนี่ยครับ เด็กคนนี้แซ่บมากเลยครับเจ๊ อ่ะ ผมให้ติปด้วย แหมแหมแหมอาจารย์ขอบคุณจ้า ไว้โอกาสหน้ามาใช้บริการเด็กคนนี้ใหม่นะจ๊ะ ครับเจ๊ ไปก่อนนะครับเจ๊ จ้า น้ำลายไหลเลยพรุ่งนี้ฉันจะมาอีก ฮ่าฮ่าเฮ้ย อ้าว มาแล้วเหรอ คังคุไบ น่ะเขาบอกว่าหนูแซ่บมากเลยนะ แหม เขาให้ติปมาเยอะซะด้วยอะเงิน เอาไปแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะ หนูไม่ต้อง หนูอยากไปเต้น หนูอยากไปคอนเสิร์ต ได้ไหมคะ วันนี้วันเดียว แล้วแต่จะไปไหนก็ไป ได้ตังค์แล้วก็ไป ถ้างั้น หนูก็จะชวนพวกพี่ๆเขาไปเต้นด้วย เดี๋ยว ฉันก็จะไม่ได้ลูกค้านะสิ แก หุบปากไปซะไอ้แก่ ถ้าเกิดไม่อยากเจ็บตัว เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ